ค่ะทุกคนมาพบกับช่องน้องอิฟ channel ค่ะวันนี้นะคะน้องอิฟจะพาทุกคนเนี่ยมาดูความหลอนของแชมป์นะคะ นี่ค่ะเข้ามาแล้วนะคะ วิ่งไปหาแชมป์แป๊บ โดนยิงอ่ะเอ้ยเฮ้ยมันโดนยิงมากดูตายเลยอ่ะ นี่อันนี้แป๊บหนึ่ง เราจะไปยิงนะคะเฮ้ยแป๊บหนึ่ง ยังไม่เอาปืนโอ้โหตายก่อนน้องอิฟเล่นกากมากเลยทุกคน คือเนี่ยแชมป์ดูทุกคนทำไมมันวิ่งเร็วแบบนี้อ่ะ เฮ้ยทุกคนมันใส่ skin อะไรอ่ะ คือเร็วอ่ะทุกคนเห็นใช่ปะมันโคตรหลอนเลย คือว่าไปไหนอ่ะเกิดก่อน อุ้ยเกิดด้านหลัง เฮ้ยทุกคนทุกคนเอ้า เฮ้ย หลอนจริงทุกคนก่อนหน้านี้อ่ะคือน้องอีแม่อยู่ตรงไหนคือมันมาหาเลยเว้ย อันนี้น้องอีไม่ได้ถ่ายนะคะ เพิ่งมาถ่าย เฮ้ยใครยิงหลังวะอีนางโมเอ้า เล่นกะ <laughs> อย่าว่า น้องอีฟเลยนะคะ แต่ไอวอลแป๊บ อ่ะ เฮ้ยเขาสู้กับแชมป์อยู่เฮ้ยทุกคนทุกคนแชมป์เร็วมากกลัวเฮ้ยกลัวมากเลยเว้ย ไม่กล้าไปสู้อ่ะ อ่ะพอมาสู้อ่ะนี่เอา ทุกคนแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบายจุ๊บ